สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของ อายุครบช่วงที่จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพตามขั้นบันไดแล้ว หลายๆท่านสอบถามมาว่าทำไมไม่ได้ปรับเพิ่ม มันติดตรงไหนไปดูกันนะคะ ค่ะ ขออนุญาตเอ่ยนามนะคะ เมื่อเช้านี้เข้าไปที่กระทู้ถามของกรมกิจการผู้สูงอายุนะคะ ไปเจอคำถามหนึ่ง ท่านถามมาว่าเกิดวันที่ 8 พฤศจิกายน 2494 จะได้รับเบี้ยคนชราเดือนละเท่าไหร่ จะได้รับเบี้ยคนชราเดือนละเท่าไหร่ นี่เป็นคำถามเมื่อวันที่ 8 มีนาคม 2565 นะคะ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้นะคะ <coughs> ค่ะ ในเรื่องของท่านที่เกิดวันที่ 8 พฤศจิกา 2494 ค่ะ ท่านอายุครบ 70 ปี ในวันที่ 8 พฤศจิกายน 2564 ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2565 นะคะ ค่ะ แล้วท่าน จะได้รับ 700 บาทในช่วงไหนค่ะ การตัดรอบคำนวณ การตัดรอบคำนวณจะตัดรอบตามปีงบประมาณนะคะ ตามปีงบประมาณ ท่านจะโดนตัดรอบคำนวณของท่านที่ถามมานี้ในวันที่ 30 กันยายน 2565 ค่ะ ช่วงนี้ท่านยังรับ 600 บาท ท่านรับ 600 บาทไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2565 แล้วท่านจะได้รับ 700 บาท ใน ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 นะคะ ช่วงนี้ ค่ะ ช่วงนี้ท่านยังรับ 600 บาทไปจนถึงเดือนกันยายน 2565 ถึงท่านจะอายุครบที่จะปรับเป็น 700 บาทแล้ว แต่เขาไม่ปรับในระหว่างปีงบประมาณ จะปรับ ค่ะ เขาจะไม่ปรับในระหว่างปีงบประมาณ จะตัดปรับตาม ปีงบประมาณในช่วงตัดในช่วงวันที่ 30 กันยายน 2565 นะคะ แล้วปีงบประมาณถัดไปท่านก็จะเริ่มรับ 700 บาท รับ 700 บาท ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2565 เป็นต้นไป ซึ่งเป็นปีงบประมาณ 2566 นะคะ ช่วงนี้เป็นปีงบประมาณ 2565 นะคะ ในระหว่างปีจะไม่มีการปรับเพิ่มแต่อย่างใด ก็จะตัดเป็นช่วงปีงบประมาณไปนะคะ ค่ะ ก็อีกรอบหนึ่ง 60 ถึง 69 นี่ 600 บาท 70 ถึง 79 700 บาท 80 ถึง 89 800 บาท 90 ปีขึ้นไป 1,000 บาท เพราะฉะนั้นท่านที่ถามมานี้ ท่านอายุครบ 70 ปีแล้ว แต่อยู่ในระหว่างปีงบประมาณ 65 ท่านจะไปได้ในปีงบประมาณ 66 ก็คือตุลาคม 2565 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนกันนะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่มีข้อคำถามเพิ่มเติมผ่านคอมเมนต์มาได้เลย ผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารต่างๆ หรือท่านใดที่จะสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องรายละเอียดสิทธิประโยชน์อื่นๆ ค่ะ ก็สอบถามกันมาได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ